เปิดที่มา FSP-TH ศูนย์ศูนย์เจ็ด เถาสังเวยกลางป่าลึก ในพื้นที่ลับที่ถูกซ่อนจากสายตาโลก ห้องทดลองลับของโครงการ FSP ตั้งตระหง่านด้วยความลับอันมืดมน โครงการนี้คือความพยายามที่จะสร้างสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติ ผสาน ดี เอ็น เอ ของพืชโบราณกับมนุษย์เพื่อก้าวข้ามขีดจำกัดของธรรมชาติ สักนักโทษประหารถูกเลือกให้เป็นตัวทดลอง เขาไม่มีอะไรจะเสียนอกจากชีวิตที่รอการจบสิ้น ด้วยคำสัญญาว่าเขาจะได้รับอิสรภาพหากการทดลองสำเร็จ ดี เอ็น เอ ของกัลปพฤกษ์พืชโบราณที่ว่ากันว่ามีพลังฟื้นฟูไม่รู้จบ ถูกสกัดและฉีดเข้าสู่ร่างกายของสัตว์ในห้องทดลองที่มืดสลัว ทีมวิจัยเฝ้ารอผลลัพธ์ด้วยความหวังและความกังวล ไม่นานหลังการฉีด ร่างกายของสัตว์เริ่มเปลี่ยนแปลง ผิวหนังของเขาแปรเปลี่ยนเป็นเปลือกไม้แข็ง เส้นเลือดสีเขียวทองเรืองแสงปรากฏทั่วร่างกาย จากแขนและขาของเขา หนวดรากที่เหมือนมีชีวิตค่อยๆงอกออกมา มันเคลื่อนไหวอย่างอิสระราวกับสิ่งมีชีวิตที่แยกตัวออกมาเอง ที่กลางอกของสัตว์ ปรากฏผลน้ำเต้าสีทองสว่างไสว มันเต้นเป็นจังหวะเหมือนหัวใจมนุษย์ แต่ให้พลังงานบางอย่างที่ไม่อาจอธิบายได้ ทีมวิจัยต่างตื่นเต้นกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ภายใต้ความสำเร็จนี้ ภัยร้ายที่ไม่มีใครคาดคิดกำลังก่อตัว หลังจากที่ ดี เอ็น เอ พืชโบราณถูกฉีดเข้าไปในร่างของสัตว์ ทีมวิจัยเฝ้าติดตามการเปลี่ยนแปลงอย่างใกล้ชิด ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปตามแผน ชีพจรและสัญญาณชีวภาพของสัตว์ยังคงปกติ แต่เมื่อเข้าสู่วันที่สองร่างกายของเขาเริ่มแสดงอาการผิดปกติ ผิวหนังของสัตว์เริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเข้ม ก่อนที่พื้นผิวจะค่อยๆแข็งตัวและแปรสภาพเป็นเปลือกไม้ เส้นเลือดใต้ผิวหนังเรืองแสงเป็นสีเขียวทองสว่างชัดในความมืด สักเริ่มรู้สึกว่ามีบางสิ่งเคลื่อนไหวในร่างกายของเขา และไม่นานนักแขนของเขาก็เกิดการแตกแยก เถาวัลย์และหนวดรากเริ่มงอกออกมาจากผิวหนังของเขา มันยืดหดได้ราวกับมีชีวิตของตัวเอง มันเกิดอะไรขึ้นกับฉัน เสียงของศักดิ์เริ่มสั่นเครือด้วยความกลัว แต่ทีมวิจัยยังคงสังเกตการด้วยความตื่นเต้น พวกเขามองสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเป็นความก้าวหน้าที่ยิ่งใหญ่ แม้ว่าศักดิ์จะเริ่มแสดงอาการหวาดกลัวและกระสับกระส่าย ภายในคืนวันที่สามการเปลี่ยนแปลงยิ่งเด่นชัดขึ้น บริเวณกลางอกของศักดิ์มีผลน้ำเต้าลักษณะเหมือนหัวใจปรากฏขึ้น มันเต้นเป็นจังหวะเหมือนกับชีพจรแต่ให้ความรู้สึกน่าขนลุก ผลน้ำเต้าส่งแสงสีทองนวลที่ดูทั้งงดงามและอันตรายในเวลาเดียวกัน รากและหนวดที่งอกออกมาจากตัวเขาเริ่มเคลื่อนไหวรุนแรงขึ้น บางครั้งมันฟาดไปมาราวกับป้องกันตัวเองจากสิ่งรอบข้าง แต่ในบางครั้งก็เหมือนมันจงใจโจมตีใครก็ตามที่อยู่ใกล้ ทีมวิจัยเริ่มรู้สึกถึงความไม่มั่นคงของการทดลอง แต่พวกเขายังไม่ยอมยุติโครงการเพราะต้องการศึกษาต่อไป พวกเขาย้ายศักดิ์ไปยังห้องกักกันพิเศษเพื่อควบคุมพฤติกรรมของเขา ศักดิ์เริ่มแสดงพฤติกรรมแปลกประหลาด เขาเริ่มพูดด้วยเสียงที่ไม่เป็นภาษาและบางครั้งเหมือนมีเสียงอีกคนพูดผ่านตัวเขา ทั้งหมดนี้เป็นความผิดของพวกแก เสียงแปลกนั้นดังออกมาจากปากของศักดิ์ ราวกับมีบางสิ่งในตัวเขากำลังควบคุมร่างกายนี้แทนที่เขา คืนหนึ่งในห้องกักกันศักดิ์เริ่มแสดงพฤติกรรมรุนแรง หนวดและรากของเขาเคลื่อนไหวอย่างรุนแรง ฟาดใส่กำแพงเหล็กและกระจกนิรภัยจนเกิดรอยร้าว แสงจากผลน้ำเต้ากลางอกของเขาสว่างขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับหมอกสีทองบางๆที่เริ่มปกคลุมไปทั่วห้อง หยุดเขาเดี๋ยวนี้ เสียงนักวิจัยร้องลั่น แต่ไม่มีใครในทีมกล้าเข้าใกล้ หมอกนั้นทำให้ทุกคนเริ่มมึนงงและขยับตัวลำบาก สิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้น คือจุดเริ่มต้นของการกลายร่างอย่างสมบูรณ์ และการทดลองนี้กำลังจะกลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้ คืนหนึ่งในห้องทดลองรับเสียงสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นในความมืด ทีมวิจัยตื่นจากการพักผ่อนฉุกเฉินและรีบวิ่งไปยังห้องกักกัน ภายในห้องเต็มไปด้วยหมอกสีทองที่ปกคลุมหนาทึบ กระจกนิรภัยที่เคยแข็งแกร่งมีรอยร้าวขนาดใหญ่ปรากฏอยู่ สิ่งที่อยู่ภายในไม่ใช่สักอีกต่อไป แต่คือสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากการผสานระหว่างมนุษย์และพืช หนวดรากที่ยาวและเคลื่อนไหวเหมือนอสรพิษฟาดใส่กำแพงซ้ำๆ ผิวหนังของมันกลายเป็นเปลือกไม้ที่หนาและแกร่งจนไม่อาจทำลายได้ ที่กลางอกของมันผลน้ำเต้าขนาดใหญ่เรืองแสงสว่าง แสงนั้นส่องไปทั่วห้องและดูเหมือนจะมีพลังบางอย่าง ทำให้สิ่งมีชีวิตรอบข้างรู้สึกมึนงงและสูญเสียความสามารถในการตัดสินใจ บางคนที่อยู่ใกล้เกินไปเริ่มล้มลงหมดสติราวกับถูกสะกดจิต มันกำลังพัฒนาและมันรู้ตัวว่าตัวเองทรงพลัง หนึ่งในนักวิจัยร้องขึ้น แต่ก่อนที่ทีมจะทำอะไรได้หนวดของเถาสังเวยฟาดกระจกแตกกระจาย หมอกสีทองพุ่งออกมาจากห้องกักกันแผ่ขยายไปทั่วทางเดิน ทุกคนที่อยู่ในระยะหมอกเริ่มล้มลงทีละคน เถาสังเวยก้าวออกมาจากห้องกักกัน มันยืนตระหง่านในความมืดโดยมีเพียงแสงจากผลน้ำเต้าที่กลางอก หนวดรากของมันเคลื่อนไหวราวกับค้นหาสิ่งมีชีวิตรอบข้าง กลีบดอกไม้บนศีรษะของมันค่อยๆบานออกพร้อมปล่อยฟีโรโมนรุนแรงขึ้น ทีมวิจัยที่ยังรอดพยายามใช้กับดักเลเซอร์เพื่อหยุดมัน แต่หนวดของมันสามารถหักเลเซอร์เหล่านั้นได้อย่างง่ายดาย เถาสังเวยหันมองพวกเขาด้วยแววตาที่ไม่มีความเป็นมนุษย์หลงเหลืออยู่ ก่อนที่หนวดของมันจะยืดออกฟาดใส่กลุ่มนักวิจัยที่วิ่งหนีอย่างสิ้นหวัง อย่าให้มันหนีออกไปนอกห้องทดลอง เสียงสั่งการดังผ่านวิทยุ ทีมรักษาความปลอดภัยถูกส่งเข้ามาพร้อมอาวุธทันสมัย พวกเขายิงกระสุนไฟฟ้าและใช้แก๊สพิษเพื่อหยุดยั้งมัน แต่เถาสังเวยดูดซับพลังงานทั้งหมดและใช้หนวดสะบัดกระสุนออกไป ทีมรักษาความปลอดภัยเริ่มล้มลงทีละคน หมอกฟีโรโมนของมันรุนแรงเกินกว่าจะต้านทาน หนวดของมันยืดออกอย่างรวดเร็วจับเหยื่อมาพันร่าง และดูดพลังชีวิตจากพวกเขาจนแห้งกรัง ในที่สุดเถาสังเวยหลุดพ้นจากห้องทดลอง มันเดินเข้าสู่ป่าที่ล้อมรอบสถานที่นั้น สร้างอาณาเขตของตัวเองจากเถาวัลย์ที่ยึดครองทุกพื้นที่ ป่ากลายเป็นแดนสังเวย เสียงร้องของเหยื่อที่หลงเข้ามาถูกกลบด้วยความเงียบอันน่าสะพรึง สิ่งที่เคยเป็นความหวังทางวิทยาศาสตร์บัดนี้กลายเป็นหายนะที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้ มันหลุดไปแล้ว และไม่มีใครรู้ว่าเราจะทำอะไรได้อีก คำพูดสุดท้ายจากนักวิจัยที่เหลือเพียงลมหายใจแผ่วเบา และนั่นคือจุดเริ่มต้นของตำนานเถาสังเวยที่จะกลืนกินทุกสิ่งที่พบเจอ หลังจากหลุดพ้นจากห้องทดลองเถาสังเวยมุ่งหน้าสู่ป่ารอบข้าง ภายใต้แสงจันทร์ที่ลอดผ่านเรือนยอดไม้เงาร่างของมันดูลึกลับและน่าสะพรึง หนวดรากของมันลากยาวไปกับพื้นป่าเคลื่อนไหวราวกับมันกำลังสำรวจอาณาเขตใหม่ หมอกฟีโรโมนสีทองค่อยๆแผ่กระจายออกทำให้ทุกชีวิตในป่าชะงักงัน สัตว์ป่าที่อยู่ใกล้เริ่มแสดงอาการแปลกประหลาด พวกมันเดินเข้าหาเถาสังเวยอย่างไร้การต่อต้าน และไม่นานหนวดรากของมันก็จับสัตว์เหล่านั้นไว้แน่น พลังชีวิตของเหยื่อถูกดูดซับจนหมดสิ้นเหลือเพียงร่างไร้วิญญาณที่แห้งกรัง เถาสังเวยเริ่มตั้งรกรากในพื้นที่ลึกของป่า เถาวัลย์และรากของมันค่อยๆแผ่ขยายไปทุกทิศทาง พืชพันธุ์รอบข้างเปลี่ยนไปกลายเป็นพืชที่เรืองแสงสีเขียวทองเหมือนตัวมัน ดินบริเวณนั้นเหมือนถูกครอบงำและเปลี่ยนแปลงจนผิดธรรมชาติ ทีมวิจัยที่รอดชีวิตจากห้องทดลองพยายามส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ พวกเขารู้ว่าเถาสังเวยอาจกลายเป็นภัยร้ายแรงต่อมนุษย์หากปล่อยไว้ องค์กร เอฟ เอส พี จึงส่งทีมลาดตระเวนพร้อมอาวุธทันสมัยเข้ามาสำรวจพื้นที่ แต่การเข้าใกล้ป่าที่เถาสังเวยครอบครองนั้นเต็มไปด้วยอันตราย ทันทีที่ทีมลาดตระเวนเข้าสู่พื้นที่พวกเขาพบว่าต้นไม้และพื้นดินไม่เหมือนเดิม รากและเถาวัลย์แปลกประหลาดเริ่มเคลื่อนไหวเหมือนมีชีวิต กลิ่นหมอกฟีโรโมนสีทองทำให้สมาชิกทีมบางคนเริ่มรู้สึกมึนงง ระวัง มันอยู่แถวนี้ เสียงหัวหน้าทีมสั่งการดังขึ้น แต่ไม่ทันขาดคำหนวดรากของเถาสังเวยก็พุ่งออกมาจากความมืด มันจับตัวสมาชิกคนหนึ่งไว้แน่น ก่อนจะลากเขาหายไปในพริบตา เสียงกรีดร้องดังแว่วมาเพียงครู่เดียวก่อนจะกลายเป็นความเงียบสนิท ทีมที่เหลือพยายามต่อสู้แต่มันไร้ผล หนวดของเถาสังเวยสามารถหักอาวุธได้อย่างง่ายดาย และฟีโรโมนของมันทำให้ทุกคนอ่อนแรงจนไม่อาจขัดขืน ในที่สุดทีมลาดตระเวนทั้งหมดก็ถูกกำจัดไม่มีใครรอดกลับมา เถาสังเวยขยายอาณาเขตของมันต่อไปอย่างรวดเร็ว พื้นที่ป่าเริ่มกลายเป็นแดนสังเวยที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เสียงเล่าลือถึงสิ่งมีชีวิตประหลาดที่ครอบครองป่าลึกเริ่มแพร่กระจาย มันไม่ใช่แค่สิ่งมีชีวิต มันคืออสูรที่ไม่มีวันหยุดล่า คำพูดจากนักวิจัยที่รอดชีวิตย้ำเตือนถึงหายนะที่กำลังจะเกิดขึ้น และเถาสังเวยจะไม่หยุดจนกว่าทุกชีวิตในป่าจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของมัน หลายสัปดาห์ผ่านไปพื้นที่ป่าที่เคยสงบสุขกลับกลายเป็นแดนสังเวย เถาสังเวยยึดครองพื้นที่ลึกเข้าไปในป่าด้วยเถาวัลย์ที่เรืองแสงสีเขียวทอง พื้นดินและต้นไม้โดยรอบถูกครอบงำกลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบของมัน สัตว์ป่าทุกชนิดที่หลงเข้ามาในพื้นที่ไม่มีใครรอดออกไปได้ ต้นไม้ในอาณาเขตของเถาสังเวยดูเหมือนมีชีวิต ใบไม้เปล่งแสงวูบวาบและเถาวัลย์เคลื่อนไหวราวกับแขนขาของสิ่งมีชีวิต ทุกครั้งที่มีเหยื่อเข้าไปในป่าหนวดรากของมันจะพุ่งออกมาจากเงามืด จับเหยื่อไว้แน่นและเริ่มดูดพลังชีวิตอย่างไร้ความปราณี ในเวลากลางคืนแสงจากผลน้ำเต้าที่กลางอกของเถาสังเวยส่องประกายเป็นจังหวะเหมือนชีพจร ราวกับหัวใจของมันกำลังเต้นเพื่อเรียกสิ่งมีชีวิตอื่นเข้ามาใกล้ กลิ่นหมอกฟีโรโมนของมันลอยไปไกลทำให้สัตว์และมนุษย์หลงเข้าไปโดยไม่รู้ตัว เสียงลือถึงปีศาจแห่งป่าเริ่มแพร่กระจาย นักเดินป่าและชาวบ้านที่อาศัยใกล้พื้นที่เริ่มเล่าเรื่องราวแปลกประหลาด ฉันได้ยินเสียงเหมือนหัวใจเต้นในป่า มีหมอกสีทองและอะไรบางอย่างในเงามืด เพื่อนฉันหายไปและฉันเจอแค่รอยเลือดแห้งกรัง องค์กร เอฟ เอส พี พยายามปกปิดข่าวและป้องกันไม่ให้ใครเข้าใกล้พื้นที่นั้น แต่ไม่อาจหยุดนักสำรวจและกลุ่มคนที่อยากรู้อยากเห็น หลายคนเข้าไปในป่าและไม่เคยกลับออกมา แต่บางคนที่รอดมาได้เล่าเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัว เถาวัลย์มันเคลื่อนไหว มันจับผม ผมเห็นดวงตาที่ไม่มีความเป็นมนุษย์เลย หมอกมันเหมือนสะกดจิตฉันจำอะไรไม่ได้เลยแค่รู้สึกเหมือนมีบางอย่างมองฉันอยู่ สิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งมีชีวิต มันคือปีศาจ ป่ามรณะกลายเป็นพื้นที่ต้องห้ามที่ไม่มีใครกล้าเข้าไป แม้แต่สัตว์ป่าที่เคยครองพื้นที่นั้นก็ค่อยๆหายไป พื้นที่ถูกปกคลุมด้วยหมอกฟีโรโมนที่หนาแน่นตลอดเวลา และแสงเรืองรองจากลวดลายของเถาสังเวยก็ยิ่งเพิ่มความน่ากลัวให้กับป่าแห่งนี้ กลางป่าเถาสังเวยนั่งนิ่งในอาณาเขตของมัน หนวดรากของมันเติบโตและแผ่ขยายไปเรื่อยๆ ผลน้ำเต้าที่กลางอกยังคงเต้นเป็นจังหวะเรียกเหยื่อเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่ใครกันที่จะหยุดมันได้ หรือว่าเถาสังเวยจะกลืนกินป่าทั้งผืนจนไม่มีสิ่งมีชีวิตใดเหลือรอด หลังจากความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับทีมลาดตระเวนที่ส่งไปก่อนหน้า องค์กร เอฟ เอส พี ตระหนักว่าการจัดการกับเถาสังเวยต้องการมากกว่าการสังเกต พวกเขาจึงส่งทีมพิทักษ์พิเศษหรือทีมดำรงชีพ กลุ่มทหารและผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับการฝึกฝนเพื่อเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติ ภารกิจชัดเจน หยุดเถาสังเวยและนำตัวอย่างกลับมาศึกษา ทีมประกอบด้วย สิบสอง คน พร้อมด้วยอาวุธชีวภาพขั้นสูง และเทคโนโลยีตัดสัญญาณ พวกเขาเดินทางเข้าสู่ป่ามรณะ โดยใช้เส้นทางที่ยังไม่มีร่องรอยของเถาวัลย์ แต่แม้จะระวังตัวแค่ไหนพวกเขาก็ไม่อาจเลี่ยงการเผชิญหน้าได้ เมื่อทีมเข้าไปลึกขึ้นหมอกสีทองก็เริ่มหนาแน่น พืชรอบตัวดูเหมือนจะจับตามองพวกเขา ทุกคนระวังตัวอย่าเข้าใกล้เถาวัลย์พวกนั้น หัวหน้าทีมออกคำสั่ง แต่ไม่ทันขาดคำหนวดรากเส้นหนึ่งพุ่งออกมาจากเงามืด มันจับตัวสมาชิกคนหนึ่งไว้และลากเขาหายไปอย่างรวดเร็ว เสียงกรีดร้องดังขึ้นเพียงครู่เดียวก่อนทุกอย่างกลับเข้าสู่ความเงียบ ทีมที่เหลือรีบยิงตอบโต้หนวดรากของเถาสังเวยเริ่มพุ่งออกมาจากทุกทิศทาง แสงจากผลน้ำเต้าที่กลางอกของมันส่องประกายเป็นจังหวะในความมืด และฟีโรโมนในหมอกก็ทำให้ทุกคนเริ่มรู้สึกมึนงงและสับสน ถอยไปตั้งแนวป้องกัน หัวหน้าทีมพยายามจัดระเบียบ แต่หนวดของเถาสังเวยยืดออกและทำลายทุกอย่างในเส้นทาง กระสุนธรรมดาไม่อาจหยุดมันได้และแม้แต่เลเซอร์ก็ทำได้เพียงบาดผิวเปลือกไม้ของมัน เถาสังเวยใช้หนวดจับสมาชิกทีละคนดูดพลังชีวิตจนร่างแห้งกรัง มันไม่ได้แค่ฆ่าเรา แต่มันดูดพลังชีวิตไปเสริมตัวเอง หนึ่งในสมาชิกที่ยังเหลือรอดตะโกนก่อนจะถูกหนวดรากจับตัว ฟีโรโมนจากดอกไม้บนศีรษะของมันทำให้ทีมที่เหลือขยับตัวช้าลง พวกเขาเริ่มหมดแรงและไม่สามารถหนีออกจากพื้นที่ได้ หัวหน้าทีมที่เหลือรอดเพียงคนเดียวใช้ระเบิดพลังแสงยิงไปที่เถาสังเวย แม้มันจะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยแต่ก็ฟื้นฟูกลับมาอย่างรวดเร็วด้วยพลังจากผลน้ำเต้า มันไม่มีวันหยุดจนกว่าหัวใจของมันจะถูกทำลาย เขาพูดกับตัวเองด้วยน้ำเสียงสิ้นหวัง ในที่สุดทีมพิทักษ์พิเศษทั้งหมดก็ล้มเหลว ไม่มีใครกลับออกมาจากป่ามรณะ แต่ข่าวของเถาสังเวยเริ่มแพร่กระจายไปไกลกว่าที่องค์กร เอฟ เอส พี คาดคิด มันไม่ใช่แค่ปัญหาในป่าอีกต่อไปแต่กำลังกลายเป็นภัยคุกคามระดับโลก คำถามที่เหลืออยู่คือ ใครหรืออะไรที่จะหยุดยั้งสิ่งมีชีวิตนี้ได้ก่อนที่มันจะกลืนกินทุกสิ่ง หลังจากการล้มเหลวของทีมพิทักษ์พิเศษ องค์กร เอฟ เอส พี ตัดสินใจใช้แผนการสุดท้าย พวกเขาระดมกำลังนักวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญจากทั่วโลก เพื่อค้นหาจุดอ่อนของเถาสังเวยและวิธีทำลายมันก่อนที่จะสายเกินไป คำตอบที่พบชี้ชัด ผลน้ำเต้าที่กลางอกของมันคือแหล่งพลังงานหลัก หากมันถูกทำลายเถาสังเวยจะหยุดการเคลื่อนไหวและตายลง องค์กรส่งทีมโจมตีชุดใหม่ที่เรียกว่าทีมพิฆาต พวกเขาเตรียมอาวุธพลังแสงและระเบิดชีวภาพที่ออกแบบมาเฉพาะ พร้อมกับชุดป้องกันฟีโรโมนที่สามารถต้านหมอกพิษของเถาสังเวยได้ เป้าหมายชัดเจน ทำลายผลน้ำเต้าก่อนที่เถาสังเวยจะขยายอาณาเขตอีก ทีมพิฆาตเคลื่อนตัวเข้าสู่ป่ามรณะด้วยความระมัดระวัง แสงจากผลน้ำเต้าที่กลางอกของเถาสังเวยมองเห็นได้แต่ไกล มันยืนอยู่กลางป่าล้อมรอบด้วยเถาวัลย์ที่เคลื่อนไหวอย่างน่ากลัว หมอกสีทองยังคงแผ่กระจายทำให้พื้นที่ทั้งหมด ยิ่งดูเหมือนดินแดนต้องห้าม ทันทีที่ทีมเข้าใกล้เถาสังเวยเริ่มเคลื่อนไหว หนวดรากพุ่งออกมาจากพื้นดินและต้นไม้รอบข้างราวกับกับดักที่เตรียมไว้ล่วงหน้า ทีมพิฆาตเริ่มยิงระเบิดพลังแสงเข้าใส่มันสร้างความเสียหายให้กับเถาสังเวย แต่แผลของมันฟื้นตัวอย่างรวดเร็วด้วยพลังจากผลน้ำเต้าที่เรืองแสงแรงขึ้นเรื่อยๆ เข้าไปใกล้ผลน้ำเต้าให้ได้ หัวหน้าทีมตะโกนสั่ง ทีมที่เหลือรีบกระจายตัวและพยายามหลบหลีกหนวดรากที่โจมตีอย่างรุนแรง นักรบคนหนึ่งใช้ระเบิดชีวภาพยิงใส่ ตรงกลางอกของเถาสังเวย มันสร้างรอยร้าวบนผลน้ำเต้าทำให้แสงในป่ารีลงชั่วขณะ เถาสังเวยคำรามเสียงก้องหนวดรากของมันฟาดใส่ ทีมพิฆาตจนเสียชีวิตไปหลายคน แต่หัวหน้าทีมที่เหลือรอดไม่ยอมถอยเขาวิ่งตรงไปที่ผลน้ำเต้าพร้อมระเบิดพลังสูงในมือ เพื่อหยุดมันเพื่อทุกคน เขาตะโกนลั่นก่อนจะกระโดดเข้าใส่ ระเบิดทำลายผลน้ำเต้าจนแตกกระจายแสงสีทองที่เคยส่องสว่างค่อยๆดับลง เถาสังเวยหยุดการเคลื่อนไหวร่างของมันค่อยๆทรุดลงกับพื้น หนวดรากและเถาวัลย์รอบป่าเริ่มแห้งกรอบร่วงลงมาเหมือนสิ่งไร้ชีวิต ป่ามรณะที่เคยเป็นแดนสังเวยกลับคืนสู่ความสงบอีกครั้ง แต่สิ่งที่เหลืออยู่คือซากของเถาสังเวยและความสูญเสียที่ไม่อาจย้อนคืน หลังเหตุการณ์นั้นองค์กร เอฟ เอส พี ถูกวิจารณ์อย่างหนักจากทั่วโลก แต่แทนที่จะหยุดโครงการพวกเขาเลือกปกปิดข้อมูลและย้ายฐานทดลองไปที่อื่น ไม่มีใครรู้ว่าการทดลองครั้งใหม่จะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือเถาสังเวยจะถูกจดจำในฐานะฝันร้ายของวิทยาศาสตร์ คำพูดสุดท้ายจากหัวหน้าทีมพิฆาตในบันทึกที่ถูกค้นพบเศร้า เราไม่ได้หยุดยั้งหายนะเราแค่ยืดเวลามันออกไปเท่านั้น ยังมีความลับอีกมากมายเกี่ยวกับแลบทดลอง เอฟ เอส พี นี้ มากดไลค์กดติดตาม เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการไขความลับนี้ด้วยกัน